ไพรวัลย์แปลงโฉมจัดเต็มผมยาวสลวยครบเป็นนางงาม มงไม่ลงจะงงมาก มาดามแพมแปลงโฉมไพรวัลย์แบบจัดเต็มผมยาวสลวย ก็มา cover เป็นนางงาม ชาวเน็ตเข้ามาชมบอกสวยเหมือนกันมาก วันที่ สอง สิงหาคม สองห้าหกห้า ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเฟซเพจบุ๊กไพรวัลย์วรรณบุตร ได้โพสต์ภาพที่ตัวเองถูกแปลงโฉมคบเป็นนางงาม พร้อมแคปชั่นว่าอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับใบหน้า และเรือนร่างของดิฉัน ติดตามชมในช่องมาดามแพมเมคอัพ by วินลภาเจ็ดโมงเช้าพรุ่งนี้ได้เลยค่ะ ทางนี้ไพรวัลย์วรรณบุตรได้ไลฟ์สดเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา โดยได้มาดามแพมเน็ตไอดอลช่างแต่งหน้า แต่งหน้าให้แบบจัดเต็ม เรียกว่าเป็นการแปลงโฉมต่างจากทุกครั้งที่ผ่านมา เนื่องจากครั้งนี้ไพรวัลย์หรือแพรรี่ ถูกจัดเต็มให้ทั้งเสื้อผ้าหน้าผมครบเป็นนางงาม ขณะที่ไพรวัลย์เองก็ได้คอมเมนต์ใต้โพสต์ของมาดามแพมว่า สวยขนาดนี้เอาอะไรมาไม่ปังคะ ขอบคุณมาดามแพมที่แต่งหน้าดิฉันให้เหมือนมาดามแพมค่ะ ซึ่งหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวถูกแชร์ออกไป ก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก ส่วนใหญ่เข้ามาชมว่าสวยอาทิ งามมากแม่ เหมือนมาดามแพมมาก เลิศค่ะ สวยสมมงมากครับน้องแพรรี่ อิจฉาความงาม นึกว่ามาดามแพมมีฝาแฝด ขอขอบคุณภาพไพรวัลย์วรรณบุตร มาดามแพมภาพและแหล่งข้อมูลข่าว ทีวีพูออนไลน์ ดอทคอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ